ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของลุงสวนนี่ครับ ตัวนี้ต้นสนเด้อครับเพิ่นได้มาใหม่ครับเพิ่นได้มาใหม่ ครับนี่เบิ่งเบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับ เพิ่นได้มาใหม่เลยครับนี่เพิ่นได้มาใหม่เลย ครับ ครับเดี๋ยวให้มันแตกอีกจักหน่อยผมสิมาขออนุญาตนำเพิ่นถ่ายใหม่ครับพับไปเบิ่งใหม่นี่เพิ่นได้มาใหม่อยู่ครับนี่ ครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตะโกนำกันครับ โอ้ตะโกต้นนี่ครับ สุดยอดเลยเด้อครับ หลายครับหลายหลายบ่แม่นน้อยเด้อครับสวนเพิ่นนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างมาเบิ่งฝั่งนี่จักหน่อยครับ ครับ ตะโกครับต้นนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย แม่นหมดเลยเด้อครับเบิ่งนำกันมือละน้อยละน้อยครับ ครับเนี่ย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ครับเบิ่งต้นสนกระถางนี่ครับ งามครับงามครับ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งฝั่งนี่นำกันจักหน่อยครับ ย่างมาเบิ่งฝั่งนี่นำกันจักหน่อย ครับผมนี่ เป็นตะโกเด้อครับฝั่งนี่เป็นตะโกครับ ครับ เป็นกำลังเพาะชำไว้อยู่ครับเต็มไปหมดเลยครับนี่ข้างล่างนี่ครับ ครับพวกนี้เป็นตะโกขี้หนูครับกำลังเพาะชำไว้อยู่ครับ ครับนี่เบิ่งนำกันเบิ่งนำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อ ครับนี่กำลังเพาะชำไว้อยู่ครับพวกตะโกน้อยครับ ครับอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยเด้อครับ ครับนี่เบิ่งนำกันครับ ต้นมะขามมะขาม มันตอนใดครับตะโกขี้หนูนี่ครับเพิ่นบอกว่าตอนใดครับตอนเอาไปเพาะพันธุ์ใดครับเนี่ย ครับนี่เบิ่งแต่ละต้นครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เต็มไปหมดเลยเด้อครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งฝั่งนู่นครับ เพิ่นได้มาใหม่หลายอยู่ครับนี่ได้มาใหม่หลายอยู่ แม่นหมดเลยเด้อครับย่างไปเบิ่งต้นฝั่งหมุนนำกันครับ นี่ครับข้างในนี่ครับเพิ่นได้มาใหม่คือกันครับนี่ กำลังเพาะชำไว้อยู่ครับ กำลังเพาะชำไว้อยู่ กลับมาเบิ่งตะโกต้นนี้อีกครับนี่ สุดยอดเลยครับตะโกเพิ่น นี่ครับเบิ่งแต่ละต้นครับ ครับนี่เบิ่งนำกันได้ครับเบิ่งเบิ่งนำกันจักหน่อยสวนเก่าอยู่ครับแต่ผมก็สิมาถ่ายซ้ำเรื่อยครับเพราะว่าเพิ่นได้มาใหม่เรื่อย ครับผมเนี่ย แม่นหมดเลยเด้อครับเนี่ยแม่นหมดเลย แต่ละต้นครับสุดยอด สุดยอดเลยไม้ของลุงสวนนี่ครับ ครับนี่ต้นมะขามครับต้นมะขาม เบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยเด้อ ต้นมะขามครับ โอ้ต้นสนครับสุดยอดเลยครับ ครับผม ครับก็สิประมาณนี้แหละเด้อครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ครับ ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ